ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน เฮ้ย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 สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ต่อ หวังพรจากคุณหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เปิดทางจะเดินด้วยกันและไม่ทันรถไปทันหยอกเย้าที่เจ้าสวรรค์สายลูกกับหนุ่มกินข้างทางจอดรอเป็นสมัยแอบฟังลูกทุ่งวงดังดูนังกายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาทำข่าวเธอกับเสียงสี ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม จ๊ะ สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ต่อ หวังพรจากบุญหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เปิดทางกันด้วยกันและไม่ฝันรถใจหางหยอกเย้าที่เจ้าสวรรค์ใส่ลูกลูกไปลงสีกันทางจอดรถก็ไม่แอบฟังลุกพุ่งลงดังดูนังได้ยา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  ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาทำข่าวเธอกับเสียงเซ เอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ คึกคักมาก
โอ้
เราออกมาโชว์สเต็ปแค่สองห่วงหลังยังหายใจเกือบไม่ทันนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณพี่ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเหนื่อยมากเลยค่ะ
อย่าบ่นสิคะพี่คนเขาจะรู้น้องๆเต้นก่อนเรานานมาก
น้อง แหม่เข้ามาถอดขนดิฉันแล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกๆท่านเลยสู่บรรยากาศงานวัดสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะจาก
ค่ะ
Channel ทรี งานวัดคานี
ว้า
ว้าว ไหนลองว้าวดังๆสิลูกงานวัดคานี
ว ว้าว แหลมดีมากค่ะ
เสียงดีมากแล้ววันนี้นะคะสาวๆสวยๆที่สวยกว่าพวกเราเนี่ยทั้งเจ็ดคน
ค่ะ ค่ะมากค่ะพี่ค่ะ
มาเต้นต้อนรับพวกเราทุกคนมีใครกันบ้างต้องขอบคุณสาวสาวเอ่อเจ็ดสาวดาวเต้นนะคะ
เจ็ดคน ค่ะ
ชิปปี้แยมจีน่า ไอซ์ น้องไมค์ ฝ้าย แก๊ป พุดเดิ้ล
อ่ะ อ่ะขอบคุณมากค่ะพี่ให้เกียรติ
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ
ขอบคุณมากค่ะพี่คะ
เห็นน้องเต้นด้วยไง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณสาวๆด้วยเดี๋ยวสาวๆจะอยู่กับเราตลอดทั้งงานเลย
นี่คุณแม่ใส่หมวกนี่มันรัดเหนียงปวดหัวไปหมดเลย
คุณแม่จะถอดเหรอ
ฝากเอาไปคืนด้วยนะลูก
สงสารมากเลยจะสวยก็สวยไม่สุดอ่ะ
โอ้ โอ้ไม่ไหวเจ็บไปหมดเลยนะคะ
อ่ะ มาค่ะตอนนี้ให้สาวๆได้ไปพักผ่อนกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะอ้าวสาวๆไปพักนะคะตอนนี้
สาวๆพักนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือสาวๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
สวยงามมาก ใส่สีนี้ใครไม่เห็นก็มันรู้ไป
และสำหรับสีชมพู
ชมพูก็สวยหวานมากจ้า
ค่ะ เอาเดี๋ยวเราถ่ายรูปนะคะครบทั้งสองสีพร้อมลูกฟุตบอลตอนนี้ถ่ายรวมเลยค่ะ
ขอเชิญค่ะถ่ายรูป
สีเขียวสีชมพูและลูกฟุตบอลจาก เอฟ บี ที เราจะใช้ลูกนี้นะคะทั้งซ้อมและเล่นจริงค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอฟบีทีได้เป็นสปอนเซอร์เราตลอดเลยไม่
ถูกต้องเหรอฮะ เขาให้หลายลูกค่ะ
ลูกอื่นเขาให้หลายลูกเขาไม่มีลูกเดียว
ความรักเอาไว้สำหรับเราทุกคนค่ะ
โอ้โหแต่ละอยากจะเห็นแล้วเกินคุณพี่ขาถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเจอกับผู้จัดการทีมแล้วก็กัปตันทีมก่อนนะคะผู้จัดการทีมปีนี้ค่ะคุณอาวิบูลย์ลีรัตนขจรและคุณบอสวิบูลย์นันท์ซึ่งมาจากทีมเจ้าแอนโทเน่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่คะ ให้มันโจ๊ะหน่อยสิคะพี่อามาอยู่ตรงกลางค่ะ
พี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะพี่ฮะ
อ่ะเรายืนตรงนี้ค่ะ
เอาคุณไปตรงนู้นเอาคุณอามานี่ค่ะเออฉันชอบค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมยืนอยู่ตรงนี้พี่ท็อปจะดูผอมเลยนะผมจะบอกให้
สวัสดีครับ ผมขออนุญาตเรียนแนะนำก่อนนะครับว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
พวกร่างทรงนะครับไม่ได้เป็นผู้จัดการจริงๆคือ
หมายความว่ายังไงฮะ
เฮ้ยคุณกล่าวหาผมอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็
คือมาแทนก็บอกมาแทนก็ไม่น่าจะต้องใช้คำว่าร่างทรงนะนี่อยากจะขอหวยขึ้นมาทันทีเลยที
ร่างทรง <laughs> ครับผม
ใช
เดียวเชียว
คือมาแทนคุณจอนนี่แอนโฟเน่
่
อ๋อค่ะ
ครับผมโดยอ้างว่าหน้าตาดีกว่าพอดีคุณ
ไม่
เพราะหลังๆผมขายหน้าตาผมไม่ได้ขาย
พอดีเจ้าของทองเอกหมอยาท่าฉลงคุณก้องก็บอกพอรับได้ก็เลยให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดิฉันว่า
ขึ้นมา
อ๋อก็เลยให้มา
ดิฉันว่ารับยาเยอะไปนะฮะเนี่ย
ครับผม คือพอขึ้นมาโงเห้งอีกทีมหนึ่งก็พังทันที
ทำไมฮะ
อ๋อบวมยามากเลยฮะ
ครับผม แต่เขาอ้างว่าปีนี้ปีกุลนะครับผมก็เลยว่า
นี่บวมน้ำเกลือผม
อ้าวดวงเขาขึ้นสิทางงานปีนี้ทางงานปีนี้ปีของเขานะสิ
อ้าวยอม
มา
ปี
ค่ะ
นี่มานี่
กุลใช่ไหมฮะ
มามามาเล่นตรงนี้ตรงนี้
เออใช่สิ อย่าเพิ่ง มานี่ก่อนยังไม่ได้แต่งสีกันเลยพี่ค่ะ
มานี่
แต่แท้ที่จริงคือเขาดูเหมือนหมูแต่ไม่ใช่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยปีกุลเพราะเขาเป็นฮิปโปครับผม
คุณ
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับหมูเลย
เออเราก็เห็น ไม่แต่ว่าบอกเขาด้วยนะคะว่าแม่เขาย้ายไปที่ปลอดภัยแล้วแม่มะลิโอ
ครับผม
คืออย่างนี้ดีกว่าคืออย่างนี้
เคนะแม่มะลิโอเค
พี่พี่สำรักผมทุกปีนะผมไม่เคย
ครับ
ค่ะ
ทะเลาะกับเขาเพราะว่า
อ่า
ครับผม
ผมชนะเขาทุกปีอยู่แล้วผม
โอ้โห
ชีวิตนี้ผ่านตรุษจีนไปก่อนแล้วค่อยคุยกันดีกว่ามั้ง
ผมไม่รู้ผมจะไปทะเลาะเขาทำไม
โอ้
ครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะทะเลาะไปเพื่อ
เดี๋ยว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 ใจยังไม่อยากให้รีบรับเพราะยังไม่ได้จับสีเลยนะ
เอา
ครับผม
รอจับสีแล้วค่อยรับกันมันก็ยังไม่สายนะ
อย่างนี้
คุณได้สังเกตไหมว่า
คือลักษณะเหมือนอยู่สีชมพูอยู่แล้ว
คุณสังเกตไหมว่าผมไม่เคยอยู่ทีมเดียวกับเขาเลย
อ๋อมันต้อง
ผมรู้ว่าทุกปีเนี่ยผมต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาตลอด
แล้วจะชนะเสมอว่างั้น
ครับผม
ผมอยู่ผมชนะเขาทุกครั้ง
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวจะรู้กัน
คุณ
ไม่
แพ้ก็ได้มันชนะใสๆอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่ะเรียนเชิญกัปตันทีมค่ะคุณเกรท วรินทรและคุณบอยปกรณ์ค่ะ
เนี่ย
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่เมื่อกี้นี้คุณคุยอวดเอาไว้เยอะเลยนะใสกิ้งกิ้งสอง
อ่ะ
ครับ
คนนี้หน้าใสจริงๆแต่ให้เขาเลือกเลยโดยไม่ต้องจับใครอยากไปอยู่กับโบ๊ท
อ่า
อ๋อ
อันนี้เลือกได้เลยเหรอ
อึกอักอึกอักอึกอัก
ผมอยู่ทีมใครก็ได้แต่ว่าผมขออยู่สีชมพูฮะ
อ่า
อ่าเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมก็ตั้งหลักจะมาเอาสีชมพูเหมือนกัน
คือผมไม่ได้ชอบสีชมพูอะไรมากมายหรอกแต่ว่าผมอยากเห็นเกสใส่สีเขียวแค่นี้ครับ
สีไหนก็ไม่น่าจะ
ผม
เฮ้ย
ช่วยเกรซนะพี่ว่า
ขับผิวขับผิว
เจ็ดเจ็ด
สีงานฟุตบอลช่องสามทำร้ายผมทุกปี นะฮะ
ไม่รู้จะช่วยเกรซยังไงจริง
ปีนี้
แต่อะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
ถ้าใส่ สีไหนก็ได้เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวเราใส่
ครับพี่
glitter เข้าไปมันอาจจะดูผ่องขึ้นมา
ดีอ่ะให้คนมองเราครับ
อ่าวางแผน
วางแผนแต่ละอย่าง
ผม
วางแผนวางแผนไว้ตั้งแต่แรก
เหมือน เหมือนงูแสงอาทิตย์หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คือถ้าเกิดว่าไอ้เกสได้สีเขียวปุ๊บติดหนวดปุ๊บแมลงวันดีๆนี่เองนะฮะ
ค่ะ
พี่บอย
ใจเย็นๆนี่
ไม่
ครับผม
ดิฉันทนไม่ไหวแล้วดิฉันอยากรู้สีแล้วจับสักทีเลยได้ไหมล่ะเออจะ
เอาเลยค่ะเอาเลย
เอาเลย
ได้เต็มที่เลย
เห็นบอกวิธีการจับปีนี้ก็ไม่ธรรมดา
พิเศษ
ไม่ธรรมดา
พิเศษ
ไม่เหมือนทุกปีมาจับอะไรไก่
ครับผม
อธิบาย
กาอย่างนี้ไม่ได้ละ
ยังไงฮะ
ไม่ได้
ป้องกันการโกง
ป้องกันการโกง
อ่ะพี่ท็อป
ปีนี้เขาบอ
เพราะว่าปี
เอาไง
กว่า
ที่ผ่านๆมาทีมฝ่ายตรงข้ามผมโกงตลอดนะครับ
ปีนี้ไม่มีการโกงอ่ะพี่
โกงไม่ได้
เฮ้ยไม่เฮ้ยคุณอย่าใช้คำว่านี้ผมไม่เคยโกงใคร
ครับผม
ทีมผมไม่เคยโกงใคร
ครับ
ไม่มีทางครับเราชนะมาทุกปีด้วย
เดี๋ยวรู้กันกติกาพี่ท็อปอธิบายกติกาค่ะ
ฝีมือมาแล้ว
ขอบอกเลยว่ากิจกรรมของเราเป็นเรื่องของการสอยดาวใช่ไหมคะเพราะ
ปีนี้ ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปจับเรื่องของการแสดงผมขออนุญาตโยกแกน
ฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนพี่คะใจเย็นค่ะพี่จะจับไปคะฉลาก
อ๋อ อ๋อ
คุณก็ไปอยู่ให้เขาหิ้วเป็นผู้หญิงให้ใครเขาหิ้วง่ายๆไม่ดีนะ
เหนื่อยจังเลยอ่ะ บ้าจริงเลยอ่ะอธิบายเร็วๆเดี๋ยวเขาจะหิ้วดิฉันละ
เออ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ผมขออนุญาตโยกวงล้ออันดับที่หนึ่งครับ
พี่พี่บอลคะพี่จะจับไหมฉลาก
พี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผมอยู่ตรงนี้
อ่ะ
สบายใจ
จะมีการประเดิมการแบ่งทีมให้นะคะกติกาก็คือทางทีมงานเนี่ยเขาจะปล่อยบาร์ค่ะเป็นบาร์
ค่ะ อ่ะ
ครับ
สอยดาวลงมาซึ่งบนบาร์จะมีลูกบอลห้อยอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ระหว่างนั้นเราจะเปิดเพลงพอเปิดเพลงปุ๊บคุณต้องเต้นงานวัดมันต้องโจ๊กมันต้องเต้นเต็ม
ครับ
พี่ถ้าเกิด
ที่ บอยต้องเต้น
ต้องอะไรนะ
เต้นเต้นพี่คะพี่พี่หนูถามแทนบอยแล้วบอยบอกว่าบอยมีปัญหาข้อเข่าบอยไม่เต้นได้ไหม
บอยต้องเต้นเต้นเต้น
เดี๋ยว
บอยบอยเต้นไม่ไหวขี่หลังพี่เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
โอ้จริงป่ะฮะได้ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดู
เต้นให้
ไม่ได้ใครไม่เต้นแพ้ฟาว
เดี๋ยวดู อ๋อจริงเหรอ
เออแต่ก็
จะไม่ได้จับไป
ต้องเต้นถ้าไม่เต้นถือว่าคุณแพ้ฟาวเลย
ใช่
ทุกเวลาเวลาไปงาน
ครับผม
ไอเราสามคนไม่เท่าไหร่หรอกสงสารลุงเขาว่ะ
วัดเนี่ย
เถียงหน่อยพี่อาร์มต้องเถียงแล้วล่ะอย่างนี้
เฮ้ย
ตายแล้ว
ผมนี่สายเต้นเลยคุณบอส
นี่
เออ
เฮ้ยเห็นไหม
สงสาร เฮ้ยสงสารลุงเขาว่ะเดี๋ยวเออ
หลักมั่นคง
ถือหน่อยถือหน่อย
พี่ พี่พี่สื่อมวลชนครับผมกรุณางดถ่ายภาพสักนิดหนึ่งเพราะว่าลูกเขากำลังจะเข้าเอ็นทานประมาณปีสองปีนี้
จะเสียเหรอ
คุณโบ๊ท
จะเสียหายเหรอ
ผมไม่อยากให้เป็นตาบาปของลูกเขา
พี่
แม้อยากจะดู
พี่อาร์ม พี่อาร์มเต้นบ่อยป่ะฮะเต้นบ่อยป่ะฮะ
ล่าสุดเพิ่งไปเรียนมาเว้ย
เอ๊ะ ประจำเวลาไปเต้นนี่เมียรู้ป่ะฮะ เวลาไปเต้นนี่เมียรู้ป่ะฮะ
รู้รู้รู้
เรียนด้วยกันเรียนด้วยกัน
อ๋อเรียนด้วยกันเรียนด้วยกัน
บอยบอย
ตอนนี้
ล่าสุด ล่าสุดเขาไปเรียนกับเมียเขามา
อะไรฮะ
คุณเลิศลีลาศ
อ๋อลีลาลีลาลีลา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้นอะไรก็แล้วแต่นะฟังนะถ้ากำลังเต้นอยู่ปุ๊บแล้วเพลงหยุด
ครับ
กระโดดแย่งลูกบอลทันที
กระโดดแย่งลูกบอลที่ห้อยลงมา
แต่ฟังนะคะ ลูกบอลของใครของมันนะพี่จะอยู่กับพี่โบ๊ทพี่ก็แยกกันสองคนไม่ต้องมาแยกฝั่งนี้
ค่ะครับ
อ๋อ
อ่าผู้จัดการก็แยกผู้จัดการกัปตันก็แยกกัปตันต่างคนต่างแยกอย่าไปแยกสลับกัน
อันนี้ใช่ไหมฮะที่อยู่ข้างบนนี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแต่คุณพุทธ
ไม่เดี๋ยวเขาจะมานี่ไงใช่มันจะมาเป็นคู่
เฮ้ยแล้วมันจะโดดถึงเหรอวะเนี่ย
พุทธเดินฮะ
เดี๋ยวมันจะลงมาครับพี่
อ๋อ
ฝากถามให้หน่อย
ว่า
คุณอาร์มเข้ามาฝากของฉันทำไมฮะ
ครับ
พี่อามถ้าฝากอยากให้ได้เป็นกระเบน
พี่อาจจะเต้นแล้วไหมฮะ
โชว์เต้นโชว์เต้นเต้นนี่
อ๋อจะโชว์
อ๋ออยากโชว์
ผมไม่มี
เต้นเอ้า
สเต็ป
ดูดูดูสเต็ป
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
ไอ้เกส
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้โอ้
เออ
พี่ฮะพี่เข้าใจเรื่องปัญหาความดันใช่ไหมฮะ
เออ ครับผมเออไม่ทราบว่า
หมุนหัวเนี่ยเดี๋ยวจะหมุนหัว
ไม่
โอ้
กันเรื่องเงี้ย
ทราบว่าเออทีมงานรถพยาบาลของพารากอนอยู่ตรงไหนฮะ
มีมีข้างหลัง
ไม่
อ๋อมีข้างหลัง
มี
ไม่ทราบว่าจะรอดไปถึงวันที่สองมีนาคมหรือเปล่าอยากให้เก็บสภาพร่าง
ใช่ไหม
สบายมากฟิตสุดๆ
ไว้ด้วยพี่อาร์ม
แล้วเขาเนี่ยดมยาดมไม่ฟื้นนะ
เออ
ไม่ฟื้นไม่ฟื้น
อ่ะถูกต้อง
ดมแบบบี้พวกใบสะระแหน่
ไม่ไหวไม่ไหว
ใช่
วัยเขาชิน
เดี๋ยวเราจะได้ดูพี่อาร์มเต้นแน่
ทำบน ทำโดยหมอทองเอก
สุจนัทสุจนัท
สุดนะ
อ่ะพร้อมเลย
อ่ะฟังพอเอาฟังก่อนพอเพลงจบปุ๊บพวกพี่กระโดดแย่งบอลกันแล้วอย่าเพิ่งเปิดรอให้พิธีกรให้สัญญาณแล้วค่อยเปิดดูสี
ผม งั้นผมก็ต้องอยู่กับเขาเขา
งั้นผมก็ต้องอยู่
ใช่
ต้องแยกกัน
ฝั่งนี้ถูก
พี่อยู่
อ่าผมอยู่ฝั่ง
ไหมฮะ
ต่างคนต่างอยู่กันอย่างนี้อ่ะ
นี้
อ่าใช่ใช่
มาพร้อมเราจะขอลองเริ่มจากการแต่งสีคู่แรกมาเลยค่ะ
เต้นสิฮะบอยเต้นแค่นี้เหรอ
อย่าแพ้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  อย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้
เอา ไหนว่าผมขี่หลังไง
ไม่ได้
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เริ่มเต้นยังฮะ เฮ้ยบอลอยู่นี่เฮ้ยบอลเฮ้ยไม่แยกเขาเหรอ
ยังผมต้องรออะไรเนี่ย
เอาเร็วสิเร็วสิ เอาพี่เอา
เอาอันนี้
ไม่หล่นเฮ้ยนี่เลย
เอาเร็ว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 
คุณคุณวิบูลย์
ไม่ไม่แย่งกันทำไมแย่งต่อ
ได้อย่างที่ผมต้องการ
คุณเห็นแล้วเหรอคุณรู้เหรอว่าอะไรคุณรู้เหรอคุณอาว
ผมว่า
เนี่ยไม่ทันไรโกงไม่เห็นป่ะ
เนี่ยจริงๆโอ้ที่
ได้ที่ผมต้องการ
นี่
โกงพูดอ่ะ
ก็รู้ได้ไง
ไม่ตอนแรกอะนะฉันจะดูว่าสารรูปคุณตอนแยกลูกบอลนะมันจะเหมือนแมวน้ำไหมปรากฏว่าคุณอาเหมือนกว่าว่ะ
เหนื่อยสภาพเหนื่อย
ก็บอกแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ฮิปโปไม่ได้เกี่ยวแมวแมวน้ำต้องพลิ้ว
อย่าเพิ่งเปิดนะคะ อ่ะทั้งสี่คนเตรียมลูกบอลไว้ในมือและพิธีกรกำลังจะให้สัญญาณเปิดค่ะเปิดพ่อเดี๋ยวนี้ค่ะ
ขอเปิดพร้อมกันเลยนะฮะ ของผมสีชมพูแน่นอน
เขียวค่ะ
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้สัญญาณนี่เรียนหนังสือมาปะเนี่ย
นี่ให้สัญญาณแล้ว
เรียนหนังสือมาปะเนี่ย
เร็วเร็วพี่ชมพูใช่ไหม
มาลุ้นคู่นี้พี่บอย
ว่ามา ชมพู
เรสได้สีชมพู
อันนี้ลอกซ้อมได้ป่ะลอกซ้อมได้ป่ะ สีเขียวอ่ะ
โอ้โห อ๋อ
ปกรณ์รอด
พี่บอยผ่องทุกสี
เกรทวรินทร์รอดในส่วนนี้เกรทวรินทร์ยินดีด้วยสำหรับสีชมพู
ตอนนี้
ผมอยากผมอยากคุณเกเห็นคุณเกใส่สีเขียวอ่ะ
เห็นป่ะ
เปลี่ยนเลยดีกว่า
ไม่
เคย
โบ๊ทแต่
เห็นป่ะ
ใส่ไปแล้วไง
โบ๊ทเหมาะสีชมพูพี่ชอบมาก
เคยใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวเรา
สีชมพูเลย
ได้ไหมได้ไหมสนใจกันไหม
ได้แล้วคุณเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมฮะคุณเป็น
อืม
ถูกต้องฮะ
ผู้จัดการทีมสีชมพู
ถูกต้องฮะ
ใช่
นะฮะแล้วก็พี่
แล้วคิดดูดิสีชมพูกับใบหน้าดู
เฮ้ยมัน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 เป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของวาเลนไทน์นะมันเป็นเรื่องของวาเลนไทน์อ่ะ
โอ้โห รำคาญเกรทวรินทร์มาก
เขาได้สีกันแล้วเพราะนั้นให้เขาเปลี่ยนเสื้อ
เออตรงนี้เลยไหม
เออ
อ่า
ตรงนี้เลยไหมเปลี่ยนตรงนี้เลยไหม
เปลี่ยนตรงนี้ค่ะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนค่ะ
อยากเห็น
เกสเกส
ตีตี
เอาทำไมอ่ะ
มากๆ
เอ่อคุณได้ไอ้เกสตรงนี้พอได้แต่ของพี่คงไม่ไหวมั้ง
เฮ้ยพี่โบ๊ทเอาหน้าอยาก
โอเคครับ
อะไรเก๊ทำไมเปลี่ยนข้างหลังโอ้โห เบื่อจัง
ใจไม่ถึงเนาะ
นี่น้องรอสามร้อยหกสิบห้าวันเพื่ออะไรอ่ะพี่ท็อป